สวัสดีค่ะลูกดวงที่น่ารักของแม่หมอออมมี่นะจ๊ะวันนี้ก่อนอื่นก่อนจะไปกับหัวข้อ random หัวข้อนี้หากใครคิดว่าไม่ตรงก็เลื่อนนิ้วผ่านไปได้เลยหากใครว่าไม่ตรงหยุด stop ดูก่อนได้เลยนะคะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยแล้วเชื่อมั่นในไพ่ยิปซีสำรับนี้ด้วยนะจ๊ะกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้คนที่คุณอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะคะเขาแอบมองคุณอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะเป็นพลังงานอะไรที่มีใครแอบมองคุณไหมมันเป็นแบบไหนแล้วมันคืออะไรแล้วเขาจะจริงจังกับคุณแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะกับหัวข้อนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยเขาอยากจริงจังกับคุณไหมหากถ้ามีคนแอบมองคุณอยู่แล้วมันเป็นยังไงเขาคิดและเขามองคุณในรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะ โอ้ว่า my god บางคนเนี่ยเจอกันในเขาเรียกว่าอะไรอะในสถานการณ์ที่แบบตึงเครียดอะ ในอารมณ์ที่แบบปุ๊บปั๊บเจอกันแบบกระทันหันนะคะนึกออกใช่ปะเก็ตใช่ปะมันจะแบบเฮ้ยเจอกันระหว่างการเดินทางการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นแล้วหรือแบบเจอกันแบบกระทันหันโดยที่แบบคุณเองชิลมากเลยคุณไม่รู้สึกอะไรว่าเอ้ยจะเจอใครคุณแบบรักสันโดษอิสระดูชิลนึกออกไหม ไม่ได้ตั้งตัวค่ะว่าคุณจะได้เจอกับเขาคนเนี้ยมันจะมาแบบกระทันหันเลยนะคะแล้วคุณจะได้เจอแน่ๆเลยมันจะเป็นยังไงคะเขาคนนี้เคยผิดหวังในเรื่องความรักมานะเขาเคยนะคะเคยมีความรักอยู่แล้วเหมือนกับว่าเคยผิดหวัง มากๆมาก่อนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขามองคุณดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วคุณเองอ่ะก็มีความโอ้โหสตรองอยู่พอสมควรเลยค่ะคุณเองเนี่ยแบบเฮ้ยรักครั้งเนี้ยของฉันอ่ะมันต้องเป็นรักครั้งใหม่ที่ work นะเว้ยอะไรแบบเนี้ยถ้าใครเข้ามาเนี่ยต้องจริงจังนะไม่จริงโดนตบอะไรแบบเนี้ยค่ะอย่าเทนะต้องรักคุณจริงๆนะคุณจะ อารมณ์นี้เลยถ้ามันต้องเจอคุณจะตั้งรับ แล้วทำให้ เขาคนนั้นอะรับคุณให้ได้ในอารมณ์ในความสัมพันธ์ในพวกเนี้ยที่เป็นแบบนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวดูต่อเลยว้าวเขาจะทำนะแล้วเขาจะทำให้ถึงที่สุดเลยนะคะทำให้คุณว้าวแล้วคุณเองก็จะว้าวด้วยแล้วคุณเองจะไม่คิดเลยว่าเอ้ยเขาทำให้คุณจริงๆหรอเขาจะทำให้ดีที่สุดค่ะ แต่ในพลังงานของคุณอะคุณจะรู้สึกถึงความไม่ซื่อสัตย์คุณจะรู้สึกถึงความที่แบบทำจริงเหรอวะคุณอาจจะเคยเจ็บมานะอย่างที่แม่หมอดูนะคะคุณอาจจะเคยโดนเท โดนบอกเลิกมาก็ได้อะไรแบบนี้แล้วคุณเพิ่ง move on ได้อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เช่นเดียวกันที่แม่หมอพูดไปแล้วนะแล้วมันเหมือนเป็นคุณด้วยแล้วมันเหมือนต่างคนต่างอกหักแล้วมันมาเจอกันน่ะอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะพยายามทำให้ถึงที่สุดแล้วเขารู้ว่าคุณต้องการแบบนี้แล้วเขาก็ต้องการแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะคุณเองนั่นแหละที่จะแบบอารมณ์ที่แบบอยากจะเชื่อนะไม่ใช่คุณไม่อยากจะเชื่อแต่คุณเหมือนเจ็บมาเยอะเจอมาเยอะอะไรแบบนี้ค่ะจนคุณคิดว่าเฮ้ยมันจริงเหรอจะไม่นอกใจฉันนะอะไรแบบนี้ค่ะมันมีคนมองคุณหูยเขาเองก็นอนไม่หลับเครียดมากเช่นเดียวกันไม่ใช่เขาไม่คิดนะว่าเฮ้ย คุณน่ะจะเปิดใจให้เขาไหม แล้วเขาเองจะเจ็บอีกหรือเปล่า คุณเข้าใจอารมณ์นั้นใช่ปะเขาเองอ่ะเจ็บมามากพอสมควรเลยค่ะ ไม่ต่างอะไรกับคุณเลย คุณเองอย่าไปมองว่าเฮ้ยฉันก็เจ็บเขาก็เจ็บเช่นเดียวกันค่ะ เออจริง ๆ คือคุณจะอยู่ในพลังงานที่แบบ ไม่มั่นใจอ่ะไม่อยากจะเชื่อเฮ้ยมันยังมีรักอะไรดีๆรอคุณอยู่หรออะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกอารมณ์แบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ ว่าอ่ะฉันเคยอกหักแล้วนะ แล้วมันจะเฮ้ยมันยังจะได้ <laughs> คุณจะคิดแบบเนี้ย คุณรู้ไหมว่าเขาก็คิด เขาก็เป็นค่ะ ไม่ใช่คุณคนเดียวเลย เป็นไงต่อคะ บางคนเนี่ยอายุเยอะกว่าคุณหน่อยนะ มันจะแตกต่างกันเรื่องของอายุนะคะ หรือศาสนาอะไรประมาณนั้นเลย เออเขาอายุเยอะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำกว่าคุณเยอะมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เขาเคยแต่งงานมาแล้วค่ะ คนคนนี้เคยแต่งงานมาแล้วที่บอกไป มีครอบครัวมาแล้ว แล้วเขาคิดว่า อ่ะไม่เป็นไร ถ้ามันเลิกไปแล้วมัน move on ได้แล้ว ฉันก็แต่งตอนไหนก็เหมือนกันอะจะแก่จะเด็ก แต่ขอให้รักกันมั่นคงก็พออะไรแบบนี้เขาจะไม่ได้บอรี่เลยว่า เอ้ย แก่แล้วแต่งงานไม่ได้ คนคนนี้จะเป็นมีทัศนคติแบบนั้นนะคะ ในขณะที่ตัวคุณนี่แบบ โอ้ my god <laughs> ฉันไม่กล้าแสดงออกนะ ว่าฉันก็แอบมองคุณเองก็แอบมองเขานะคะ แล้วเขาแอบแอบมองคุณเช่นกัน แต่คุณแบบไม่กล้าแสดงออกหรือคุณเองก็แบบตีกับตัวเองเลยว่าเฮ้ยชอบกูจริงเหรอวะเฮ้ยมันจริงเหรอไม่ได้ฝันใช่ไหมนี่มันโอ้ the impossible มากเลยอ่ะฉันจะรักเธอได้เหรอแล้วเธอจะรับฉันได้เหรอมันอารมณ์สลับไปสลับมาคุณจะคิดวนไปวนมาว่าเฮ้ยมันจะยังมีรักที่เป็นแบบเนี้ยที่ทำให้คุณว้าวได้จริง ๆ หรือเปล่าอะค่ะจากคุณและเขาเคยเจ็บมานะ อะไรแบบเนี้ยคุณเองรู้ว่าเขาก็เจ็บเขาเองก็รู้ว่าคุณเคยเจ็บ ต่างคนต่างรู้ energy ของกันและกัน แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบเข้าอกเข้าใจคนอื่นนึกออกไหมเออประมาณนั้นนะคะเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะโอ้ก็ เขาจะพยายามนะคุณ เขาเองอะรู้ตัวนะว่าเขาเคยทำไม่ดีหรือเคยทำผิดทำพลาดเนี่ยเออเคยแบบมีอะไรที่แบบท้อแท้อะไม่กล้าตัดสินใจอะไม่ใช่แค่คุณคนเดียว แต่เขาอะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ที่บางคนนะคะจะเดินหน้าจีบคุณเลยอะไรแบบนี้จะทักเข้ามาอยู่ดีๆ ก็จะแบบปุ๊บปั๊บทำให้คุณไม่ได้ตั้งตัว ไอ้จากที่คุณรู้สึกไม่อะคุณจะโอ๊ยฉันต้องใจอ่อนใช่ป่ะกับเธออะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะแบบเอ้ยไม่อะฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยฉันกลัวการนอกใจ คุณจะมีอะไรที่แบบ energy ของการหลอกตัวเอง รู้สึกไม่รับไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่จริง มันมีความปลอมอะไรอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาจะทำไงต่อคะเนี่ย เขาก็จะพยายามทำให้ถึงที่สุด เขาจะมีตัวเลือกมาให้คุณเลือกด้วยนะ เฮ้ย คุณต้องการอย่างนี้ไปก่อนใช่ไหมยังไม่เจอกันก็ได้นะ คุยออนไลน์ไปก่อนก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะพยายามที่เอาจริงๆอ่ะเขาอยากเจอคุณนะมาก ๆด้วย ไม่ใช่แค่การคุยอะค่ะ คนคนนี้นิสัยเด็กนะแล้วแบบเป็นคนที่แบบ คือเขาอายุมากกว่าคุณก็จริง แต่เขานิสัยเด็กคุณเก็ตใช่ไหมคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ มีอารมณ์เด็กอะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเขานะ เดี๋ยวถ้าคุณรู้ แล้วคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ แล้วคุณจะดูไปว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นไหมคุณจะเปลี่ยนเลยนะ เอ้ย เริ่มแล้วเว้ย เริ่มมั่นใจเขามาได้แบบ จากที่คุณ <laughs> 20-30อ่ะ คุณจะค่อยๆเชื่อมั่น เชื่อใจนิดนึงและอ่ะ คุณมีความเชื่อมั่นนะว่า เอ้ย คนนี้หรือเปล่าอ่ะ ที่จะเป็น soulmate เป็นเฮ้ย twin flame ของฉันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันคือ เนื้อคู่ชาติที่แล้วหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยคุณจะพึมพำกับตัวเองว่ามันใช่ใช่ไหมเฮ้ยมันจริงใช่ไหมอารมณ์แบบนั้นเลยค่ะว้าวเขาจะมีความรู้สึกกลัวคุณนะถ้าได้เจอกันนะคะเขาจะกลัวคุณมากๆไม่ว่าเขาจะแก่กว่าคุณแค่ไหนแต่เนี่ยอย่างที่บอกเขามีความเป็นเด็กนะแล้วเขาก็จะ อ้อนเก่งอะอ้อนคุณเก่งแล้วก็จะมีความแบบเกรงใจคุณกลัวคุณเสียใจกลัวคุณไม่ปลื้มคือมีความกลัวคุณอยู่ด้วยที่แบบคุณจะโกรธไหมถ้าเขาทำแบบนี้คุณจะโอเคไหมถ้าเขาทำแบบนี้เขาจะคิดในรูปแบบนั้นด้วยนะคะ ประมาณนั้นเลย แต่คุณเองอ่ะ จะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเฮ้ย ถ้ามันจริงอะนะถ้าเธอรักฉันจริงอะฉันขอความมั่นคงกว่านี้หน่อยสิคือทำอะไรก็ได้ให้ฉันเห็นว่าเธอรักฉันอะ เข้าใจไหมคะเก็ตไหมคะคุณจะรู้สึกเราอยากให้เขาอะทำให้อะไรที่แบบมันคือความมั่นใจอะ ทำให้แบบให้ฉันลืมคนรักเก่าไปเลยให้ฉันลืมคนเก่าๆเรื่องเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นอะเธอช่วยทำให้ฉันอะลืมอารมณ์แบบนั้นได้ไหมแล้วแบบทำให้ มีพลังงานบวกๆมีพลังงานดีๆมีอะไรดีๆอะเข้ามาในชีวิตคุณแทนอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเองก็รู้สึกได้นะ ถึงความแบบ เฮ้ย การอกหักการที่เราจะเจอกันไวอย่างเงี้ยมันจะเป็นการดีใช่ไหมอย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าคุณจะเจอกันแบบกระทันหันแล้วเขาจะรู้สึกว่าอะไรอะมันทำไมเจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยมันไวมากความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเริ่มต้นขึ้นไวมากจากที่แม่หมอดูนะคะคุณกับเขาจะรู้จักกันคือไวมากไม่ทันได้ตั้งตัวคือทั้งคู่เลยคุณจะแบบเอ้านี่มันอะไรอะ <laughs> คุณแบบเจอคนที่แบบคุณเองจะแบบเฮ้ยจริงจังจริงหรอมันใช่หรออะไรแบบเนี้ยค่ะคุณจะแบบ มันไม่ใช่นะมันไม่จริงนะ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้คุณจะรู้สึก ตระหนักถึงนะคะในเรื่องราวแบบนั้นทันทีหรือคุณอาจจะแบบ สำรวจตัวเองเลยว่าเอ้ยหรือฉันคิดไปเอง ดูดวงดีกว่าอะไรแบบนั้นอ่ะอุ้ยเขาทำไงต่ออ่ะ เขาเองหรอเขาจะพยายามนะคะที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ใช่ไม่มีความพยายามนะ แต่บางทีอ่ะเขาเคยเจ็บจนเขาพยายามมามากจนอันเนี้ยเขาขอไปเรื่อยๆใช่มันเจอกันแบบกระทันหันแต่เขาจะไม่เร่งไม่รีบและเขาจะค่อยเป็นและค่อยไปเขาจะไม่เร่งแล้วเขาจะไม่รีบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกแล้ว คุณก็จะรู้สึกเลยว่าอ่ะ คุณจะขอความมั่นสัญญาคุณจะเป็นอย่างนั้นเลยนะอย่าเพิ่งเชื่อฉันจะยังไม่เชื่อใจเธอใช่ใช่ฉันชอบเธอฉันมีความรู้สึกดีๆกับเธอแต่ฉันจะยังไม่เชื่อใจเธอจนกว่าเธอจะแสดงให้ฉันเห็นแล้วเธอจะแบบเฮ้ยรักษาความอะไรอะที่แบบความมั่นใจความเชื่อใจอะให้ได้อะไรแบบนี้เลยนะคะเขาก็จะพยายามทำต่อค่ะจริงๆเลยเขาจะพยายามทำให้ถึงที่สุดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะบางคนนี่แบบ ฉันก็เหงานะฉันก็แอบอายุมากแล้วฉันก็แก่แล้วนะเมื่อไหร่อ่ะเธอจะ say yes กับฉันสักทีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขานึกถึงนะว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เขาผิดอะไรแล้วเขาพลาดอะไรแล้วมันเป็นยังไงทำให้เราต้องเลิกกันกับคนเก่าๆเขาอารมณ์แบบนั้นด้วยเนี่ยเขาจะพยายามสร้างความเชื่อมั่นมั่นคงในให้คุณน่ะได้มั่นใจในตัวเขาอะค่ะแล้วคุณเนี่ยจะค่อยๆอย่างที่บอกเลยคุณจะค่อยๆเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนแปลงทันทีว่าเอ้ยเขาคนนี้เอาจริงเหรอวะอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะตีกับตัวเองว่าเฮ้ยเขาคนนี้สรุปเอาจริงใช่ไหมอะไรแบบนี้ จริงค่ะเขาจริงจังมากเลยนะ บางคนเนี่ย คบกันไปอาจจะแบบไม่ถึงปีอ่ะเขาจะแบบ ซื้อของมีค่าให้คุณหรือพาคุณไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเขานะคะทำให้คุณเชื่อมั่นเขาจะทำค่ะเขารู้ว่าคุณต้องการอะไรแล้วเขาคนนี้ก็จะทำด้วยทำให้คุณเชื่อมั่นแล้วไว้ใจในตัวเขาให้มากกว่า ที่คุณน่ะเคยไว้ใจคนอื่นเลยนะอะไรประมาณนั้นนะ โอเค คุณจะมีความรู้สึกคุณรู้นะว่าเขาจะจริงจังแต่คุณจะมีความรู้สึกว่า ฉันต้องดูเธอไปก่อนอะเธอจะมั่นใจอะคุณน่ะในพลังงานของคุณน่ะเคยเจ็บมากกว่าเขานะ คุณจะสับสนและตีกับตัวเองอย่างที่แม่หมอเคยพูดไปแล้วค่ะว่าอ่ะคุณจะใช่ฉันรู้ว่าเธอชอบฉันฉันรู้ว่าเธอพยายามทำความมั่นสัญญาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีขึ้นที่สุดเลยนะคะแต่คุณก็แอบคิดไม่ได้เลยว่ามีใครเปล่าวะเฮ้ยจบกับคนเก่าจริงเปล่าวะคุณจะอารมณ์นั้นด้วยค่ะ เขาจะทำจริงๆค่ะเอ้ยแล้วคุณก็จะแบบเชื่อมั่นเขาจริงๆด้วยอ่ะ เขาจะทำให้ถึงที่สุดนะคะเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะเป็นข้าวของเป็นอะไรที่แบบทำคุณว้าวคุณแบบ oh my god เฮ้ยคนนี้หรือเปล่าวะที่เป็นเนื้อคู่ประตูสุดท้ายของฉันอะไรแบบนี้ค่ะ oh my god สรุปทำไมเป็นแบบนี้สรุปแล้วนะคะไพ่หมดแล้วค่ะครึ่งหนึ่งนะคะที่แม่หมอตัดมา สิ่งที่เขาซื้อให้คุณน่ะ มีแน่นอนค่ะ เขาจะซื้อให้คุณนะ เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะให้อ่ะ ให้คุณที่แบบ ให้คุณประหลาดใจเล่นๆเลยอะไรประมาณนั้น แต่เขากลัวนะว่าคุณน่ะ เมื่อเขาให้คุณไปแล้วอ่ะ คุณจะหลอกเขาป่ะ คุณจะทิ้งเขาป่ะ เขายังมีความคิดแบบนี้ค่ะ คนที่คิดเยอะมาก คิดมากมากสุดๆคุณเองก็จะแบบ เมื่อให้มาแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อวะ คุณจะมีความคิดมากเลยว่าเขาจะให้ เขาจะทำนะคะ คุณรู้ว่าเขาจะทำแบบนั้นแน่นอน แต่คุณจะมีความคิดมาก นอนไม่หลับ มันจะจริงใช่ไหม เขาซึ่งไม่ค่อยคิดอะไร แต่เขาอยากจะให้เดินหน้าจีบคุณอย่างเดียวนะคะ เขามองคุณอยู่แล้วนะคะ มองแล้วอยากจริงจังมากๆด้วยไม่ใช่เขาไม่เคยเจ็บ แต่เหมือนด้วยความที่เขาวุฒิภาวะเยอะกว่าคุณ อายุมากกว่าคุณ อะไรก็แล้วแต่ จะทำให้เขาอะเร่งนิดนึงอยากจะแบบเฮ้ยจีบคุณไวๆ จะได้รู้เรื่องไปเลยว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ คุณจะรับเขาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกตีกับตัวเองว่าเฮ้ยคุณก็ชอบเขานะ แต่รู้สึกถึงความไม่แน่นอน ถึงความไม่ปลอดภัย คุณคนต้อง save ตัวเองให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะยังไม่ปล่อยใจปล่อยกาย เต็มที่กับเขาคนนี้นะคะคุณจะเอามาคิดนะ ถึงเขาจะให้นู่นให้นี่คุณมา เขาจะทำนู่นทำนี่ให้คุณนะถึงที่สุด แล้วคุณก็จะแบบยังนะ ฉันจะยัง เก็บใจของฉันไว้ก่อน ฉันจะยังเก็บตัวของฉันไว้ก่อนว่าเธออะเป็นแค่คนคุยไปก่อนนะ เรายังไม่ถึงขั้น ลงหลักปักฐานกันนะ เราแบบดูใจกันไปก่อน เราคุยกันไปก่อน เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ อะไรแบบนี้ค่ะ คุณโคตรจะไม่มีความมั่นใจแล้วเชื่อมั่นเขาเลย จริงๆ ทั้งๆที่ในใจคุณชอบเขานะ คุณแอบรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ถ้าช่วงเนี้ยคุณเป็นแบบนั้นแสดงว่าคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ มันตรงกับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูแม่หมอในวันนี้แล้วค่ะ โอเคค่ะ และขอให้ทุกคนโชคดีเปิดรับพลังงานดีๆจากแม่หมอออมมี่ไปด้วยนะคะ ก่อนไปค่ะ อย่าลืมกดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้แม่หมอด้วย ใครอยากดูส่วนตัว inbox มาได้เลยนะคะ ที่เพจนี้ได้เลย สำหรับวันนี้แม่หมอต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ